สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของตัวอย่างคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนะคะ ในคลิปนี้เป็นหมวดซอโซ่ค่ะ มีคำเดียวนะคะที่ครูได้มานะคะก็คือซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์สะกดซอโซ่สระอือไม้เอกออ่างสอเสือไม้หันอากาศตอเต่ายอยักษ์การันนะคะคำนี้จะตรงข้ามกับคำว่าคดโกงค่ะ คดก็คอควายดอเด็กเลยนะคะสระโอกอไก่งองูค่ะ ใครมีคำไหนเพิ่มเติมนะคะ เขียนแบ่งปันความรู้กันได้เลยค่ะ แต่จริงๆเนี่ยมันก็มีคำว่าซื้อเนาะที่ตรงข้ามกับขาย ซึ่งคำว่าขายเราก็อยู่ในหมวดขอไข่ไปแล้วไงคะ ก็เลยไม่ได้นำมาซ้ำอีกแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ก็คล้ายๆกันเนาะก็สลับไปมานะคะ ก็แต่ได้นำเสนอไปแล้ว ใครมีคำไหนเพิ่มเติมก็แบ่งปันความรู้กันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ